ก็ดีมากๆเลยค่ะ และขอขอบคุณ สำนักงานแรงงาน จังหวัดยโสธร ที่มา มีโครงการให้ได้รับความรู้นี่ค่ะ
นางเฉลิมสุขศรีเพ็งนะคะ วันนี้นะคะก็ได้รับ การสนับสนุนจากสำนักงานแรงงานจังหวัดยโสธรนะคะที่มา ฝึกอาชีพนะคะให้กับ กลุ่ม แปรรูปอาหาร ของบ้านกุดเชียงหมีนะคะวันนี้นะคะดิฉันก็ได้ทำแปรรูปอาหารจากไส้กรอกนะคะไส้กรอกอีสานนะคะ สูตรสมุนไพรนะคะ อร่อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำพริกกากหมูนะคะ อันนี้ก็แปรรูปอาหารจากหมูเหมือนกันนะคะ ก็ เป็นสูตรรสรสเด็ดนะคะอร่อยนะคะ กล่องละ ยี่สิบบาทนะคะอันนี้กล่องละยี่สิบบาทส่วนหมูไส้กรอกของเรานะคะก็ ขายเป็น เป็นแพ็คแพ็คละห้าสิบบาทนะคะ
สนใจติดต่อ
สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สามค่ะ
นะคะ ไอ อร่อยนะคะเนี่ยอร่อย
จากมะม่วงอะไร
คุณภาพดีจากมะม่วงไอ้มะม่วง อกล่องค่ะโทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สี่ค่ะ